กล้องนึงก็จะเสียงมันก็ไม่ sync ต้องไป sync กับอันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราเอามา mix ในเครื่องที่เขาจะเป็นทำวิดีโอ
ทำให้มัน match กัน
มีโปรแกรมอีก
ตัดเสียงนู้น
ตัดถึงตรงนู้นทิ้งใช่ครับ โอเคสวัสดีครับพี่น้องที่รักวันนี้คุณพ่อสมหมาย คุณพ่อบอยมาจาก ไต้หวันกลับมา แล้วก็พ่อบังเอิญได้มีโอกาสมา ร่วมเล่นดนตรีด้วยกันวันนี้เราจะร้องเพลง ที่พ่อแต่งเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วชื่อเพลงรอวันในสวรรค์ นะครับ เราก็จะร้องเล่นด้วยกันมีความสุขด้วยกันครับ มีความสุขดีใจมากได้มาเจอกันกับคุณพ่อ แล้วก็ได้ทำอะไรร่วมกันอย่างนี้ ขอเชิญพี่น้องรับฟังนะครับ ผ่านไปแล้ววันเก่าที่เราเคยร่วมสุขกันผ่านไปแล้ววันนั้น ไม่คืน วันเคยรักใคร เคยไปไหนด้วยกัน วันเคยสุขสันต์ พวกเรา โอ้ เอ๋ยไหนช่าง เปลี่ยนไปได้ดังนี้ โอ้เอ๋ยชีพนี้ คงไม่มีวันหวนกลับคืนมาเป็นดังวันที่เคยสุขกัน รอวันในสวรรค์ ฟ้าที่เปลี่ยนมนใจหายพลัน ตื่นจากฝัน พัน ทำใจให้อุ่น รับอรุณฟ้าทองวันใหม่ ถึงอย่างไรพวกเรา ก็พี่น้องกัน คง มีวันหวนคืน จะวันไหน ใคร ยังไงไหนช่าง หวังเพียงวันนั้นยังมีเรา ผ่านไปแล้ วันเก่าที่เราเคยร่วมสุขกันผ่านไปแล้ววันนั้น ไม่คืน วันเคยรักใคร เคยไปไหนด้วยกัน วันเคยสุขสันต์ พวกเรา โอ้ยไหนช่าง เปลี่ยนไปได้ดังนี้ โอ้ ยชีพนี้ คงไม่มีวันหวนกลับคืนมาเป็นดังวันที่เคยสุขกัน รอวันในสวรรค์